โอ้ยเดี๋ยวนี้อ่านอีหยังนิดหน่อยนี่ก็แสบตาปวดตาไปเบิดเลย พวกเฮาเป็นกันแน่บ่
เออเฮาก็เป็นคือกัน ตาสู้แสงแดดหลายบ่ได้ก็เลยใส่แว่นดำเห็นบ่ล่ะ
แว่นก็เป็นคือกัน นี่แสบตาไปหมดเลยสงสัยใส่คอนแทคเลนส์หลายอะนะ
อ้าว ทุกคนมีปัญหาทางสายตากันบ่ออมบ่เห็นจะเป็นเลย
เอาอ้อม โตคือบ่เป็นอีหยังเลยล่ะ
ก็เพราะออมกินอีลูทีน ลูทีนเกรดพรีเมียมนำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไง
โอ้เขาทาตัวนี้ใส่เบิ่งดู
เอามาเบิ่งใกล้ๆแน่อ้ายอี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเบิ่งแหน่
โอ้ย ไอ้ท่อง เอามาให้แหวนเบิ่งก่อน้แน่
โอ
หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับสายตา
อยากมีสุขภาพดวงตาที่ดีขึ้น
อีลูทีน ลูทีนเกรดพรีเมียมนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ช่วยคุณได้
โปรโมชั่นพิเศษ ราคา หกร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท
สนใจสั่งซื้อตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ